สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมท่องโลกวิทยาศาสตร์แห่งดิสนีย์แลนด์ไปพร้อมกับพวกเรา กับการแสดงวิทยาศาสตร์
Science Show
งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ครั้งที่ สิบเจ็ด และสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ ห้า คณะสหวิทยาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น ดิฉันนางสาวสุวิศราโพชัยศรีทอฟฟี่ค่ะ พร้อมกับเพื่อนสุดน่ารักและสุดสวยของดิฉัน
ดิฉันนางสาวณัฐกฤตา จินตนานันท์ไข่มุกค่ะ
ดิฉันนางสาวพิมมาดา คิดเห็น ชมพู่ค่ะ
ทุกท่านคงจะพร้อมที่จะไปท่องโลกดิสนีย์แลนด์พร้อมกับพวกเราแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงรูปโฉมงดงามน่ารักนามว่าสโนไวท์ เธออาศัยอยู่ในปราสาทกับพระราชินีแม่เลี้ยงของเธอ แต่ราชินีใจร้ายอิจฉาความสวยของสโนไวท์จึงสั่งให้เธอทำงานปัดกวาดเช็ดถูราวกับเป็นคนใช้
โฮโลแกรมวิเศษเอ๋ยจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพี
แต่ละวันพระราชินีจะคอยถามโฮโลแกรมวิเศษว่า
ท่านนี่แหละไม่มีผู้ใดงดงามเกิน
เอาละค่ะ ทุกคนคิดว่าภาพที่เราเห็นในกล่องเนี่ยไม่ใช่ภาพสามมิติใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเป็นเพียงการใช้เทคนิค Paper Ghost เพื่อให้เกิดภาพลวงตาขึ้นมา เนื่องจากโฮโลแกรมเนี่ยจะต้องใช้เลเซอร์ยิงตัวภาพ โดยไม่อาศัยตัวรับภาพค่ะ วันนี้นะคะ ไข่มุกจะมาพูดถึงเทคนิค Paper Ghost เทคนิค Paper Ghost เนี่ยเป็นการฉายภาพเคลื่อนไหวแบบสองมิติธรรมดาธรรมดาโดยใช้จอรับภาพแบบใสค่ะ โดยเรานะคะจะฉายภาพไปยังบริเวณพื้นผิวสะท้อนแสงค่ะ จากนั้นภาพจะสะท้อนไปยังจอรับภาพแบบใสค่ะ โดยจอรับภาพแบบใสนะคะ จะทำมุมอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า องศากับพื้นผิวสะท้อนแสงค่ะ จึงทำให้เกิดภาพสามมิติหรือโฮโลแกรมนั่นเองค่ะ และเทคนิค Paper Ghost นะคะ ยังช่วยลดกระดาษและยังเป็นสื่อการสอนอีกด้วยค่ะ โฮโลแกรมวิเศษเอ๋ยจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศที่สุดในปฐพี
มีหญิงสาวผู้หนึ่งริมฝีปากสีแดงดั่งกุหลาบเส้นผมดำเงางามดั่งไม้มะเกลือ
แต่แล้ววันหนึ่งราชินีก็ถามเช่นเดิม แต่โฮโลแกรมวิเศษกลับตอบว่า
ผิวกายขาวดั่งหิมะ เธอชื่อสโนไวท์ผู้งามเลิศในปฐพี
ราชินีถึงกับอ้าปากค้าง ขณะเดียวกันสโนไวท์ที่กำลังทำความสะอาดก็ได้อธิษฐานขอให้ได้พบกับรักแท้ ราชินีใจร้ายเห็นดังนั้นก็ตะโกนอย่างเกรี้ยวกราดและวางแผนกำจัดสโนไวท์ทันที เมื่อสโนไวท์ได้ยินจึงหวาดกลัวหันหลังวิ่งเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็วเท่าที่จะทำได้ ยิ่งเข้าไปลึกเท่าไหร่ รอบข้างก็ยิ่งมืด ในที่สุดเธอก็พบกระท่อมหลังเล็กกลางป่า เธอจึงตัดสินใจก้าวเข้าไปในกระท่อม พอเข้าไป เธอก็พบว่าในห้องรับแขกมีเก้าอี้เล็กๆทั้งหมดเจ็ดตัววางเรียงกันอยู่ สโนไวท์จึงคิดขึ้นได้ว่าเป็นบ้านของคนแคระที่แม่เลี้ยงเคยเล่าไว้ตั้งแต่เด็ก หลังจากนั้นเธอล้มตัวลงนอนและงีบหลับไปอย่างรวดเร็ว ผ่านไปไม่นานคนแคระทั้งเจ็ดกลับมาจากการทำงานในเหมืองพลอย พวกเขาพบหญิงสาวกำลังนอนหลับอยู่ คนแคระถามทันทีที่สโนไวท์ลืมตาตื่น เธอประหลาดใจมากที่พวกเขาไม่ใช่เด็กอย่างที่คิด จากนั้นทั้งสองฝ่ายต่างก็ผลัดกันเล่าเรื่องราว คนแคระยินยอมให้สโนไวท์พักอยู่กับพวกเขา เพื่อปกป้องเธอจากแม่เลี้ยงใจร้าย วันรุ่งขึ้นก่อนที่คนแคระจะออกไปทำงาน พวกเขากำชับสโนไวท์ว่า ห้ามเปิดประตูให้ใครเด็ดขาด เจ้าหญิงพยักหน้ารับคำ และทุกวันก็ผ่านไปด้วยดีวันแล้ววันเล่า กลับมาที่ปราสาทพระราชินีผู้ดุร้ายก็ไปหาโฮโลแกรมวิเศษ
โฮโลแกรมวิเศษเอ่ยฉันบอกข้าเถิดใครงามเลิศที่สุด
ข้ามหุบเขาเพชรพลอยเจ็ดลูก
อีก
หลังน้ำตกเจ็ดสาย ในกระท่อมที่คนแคระทั้งเจ็ดอยู่ สโนไวท์งดงามที่สุด
พระราชินีโมโหรีบลงไปยังคุกใต้ดินนางรีบผสมยาหลายสูตรเข้าด้วยกัน
ข้าจะทำแอปเปิลอาบยาพิษให้แกสโนไวท์ และหลังจากนั้นข้าจะเป็นหญิงงามเพียงผู้เดียวที่สุดในปัตตภี <laughs> เริ่มเลยแล้วกัน ซึ่งยาพิษที่แม่มดใช้นะคะมาจากน้ำส้มสายชู ส่วนบริเวณรอบๆของแอปเปิลนี่นะคะจะเป็นเบกกิ้งโซดาค่ะ และเมื่อเบกกิ้งโซดาทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชูจะทำให้เกิดเป็นฟองฟู่ขึ้นมาค่ะ และเพื่อนๆทราบกันอีกไหมคะว่าฟองฟู่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมาจากแก๊สอะไร ถ้าไม่ทราบทอฟฟี่จะบอกอีกค่ะ ซึ่งแก๊สที่เกิดขึ้นนี่นะคะ คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ตามสมการที่จะขึ้นให้ตรงนี้เลยค่ะ และจากสมการนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หลุดออกมาจากสารละลาย จึงทำให้เกิดเป็นฟองอากาศ แล้วแล้วฟองอากาศนี่นะคะ จะหนักกว่าอากาศจึงทำให้มันนะคะ ติดอยู่โดยรอบบริเวณภาชนะที่บรรจุค่ะ หรือไม่ก็อาจจะฟู่ออกมานะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ถ้าหากเรานำน้ำเนี่ยไปทำการระเหยออกโดยการต้มนะคะ จะทำให้มันเกิดกลายเป็นสารละลายโซเดียมอะซิเตตหรือที่จะเรียกว่าน้ำแข็งร้อนค่ะ ซึ่งน้ำแข็งร้อนนะคะ เป็นผลึกธรรมชาติที่จะเกิดการก่อตัวกันเป็นของแข็งหรือว่าให้ความร้อนออกมาด้วยค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ได้จากที่ได้จากน้ำส้มสายชูทำปฏิกิริยากับเบกกิ้งโซดาเนี่ยสามารถนำไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้นอกจากทำแอปเปิลยาพิษด้วยนะคะ ซึ่งก็คือเราจะนำไปรวบรวมกันแล้วนำไปใช้เป็นเครื่องดับเพลิงเคมีค่ะ
วันต่อมาที่กระท่อมคนแคระทั้งเจ็ด ขณะที่พวกเขาออกไปทำงานดังเช่นทุกวัน แต่บ่ายวันนี้กลับมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น สโนไวท์จำได้ขึ้นใจว่าเหล่าคนแคระไม่ให้เธอเปิดรับคนแปลกหน้าเข้ามา
เมื่อกรดเกินในกระเพาะอาหารเราสามารถใช้ยาลดกรดที่มีสมบัติเป็นเบสมาใช้ในการสะเทินกรดให้ลดลงได้เรียกปฏิกิริยานี้ว่า neutralization
นั่นใครกันนะ แค่หญิงชราขายผลไม้เท่านั้นแหละจ้ะ
ราชินีในร่างของหญิงแก่น่าเกลียดพร้อมตะกร้าแอปเปิลเอ่ยปากขอร้องสโนไวท์ด้วยความสงสาร
ข้างนอกฝนตกเปิดประตูหน่อยได้ไหมจ๊ะ
สโนไวท์จึงเปิดประตูให้หญิงชราเข้ามา
เธอเห็นแอปเปิลสีแดงลูกนี้ไห จ๊ะ เธออยากลองชิมหรือเปล่า
หนูอยากซื้อผลไม้จากคุณยายนะคะ แต่หนูไม่มีเงินเลยค่ะ
งั้นขอแลกกับของของเธอก็พอ
หญิงชราจัดแจงมอบแอปเปิลให้กับสโนไวท์แล้วชักชวนให้เธอลองลิ้มรสดู สโนไวท์กัดแอปเปิลเข้าไปคำใหญ่ ทันใดนั้นร่างของเธอก็ล้มลงกับพื้นและสลบไป ราชินีดีใจอย่างยิ่ง พร้อมกระโดดโลดเต้นที่แผนของนางสำเร็จ ซึ่งได้เวลาที่คนแคระทั้งเจ็ดกลับบ้านมาพอดี ราชินีใจร้ายวิ่งหนีออกจากกระท่อม วินาทีนั้น ราชินีสะดุดลื่นล้มตกลงไปสู่ก้นหลุม และไม่มีใครได้พบเธออีกเลย